สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมไกอูจาก Trap Football ครับวันนี้เราอยู่ในช่วงปืนใหญ่ Talk ครับวันนี้จะมาคุยกันหลังเกมที่อาร์เซน่อลบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้0-3ครับผม โอ้ก็เรียกว่าเป็นเกมที่สำหรับในมุมผมนะผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่เราเล่นได้ค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็ผ่อนคลายมากๆมันไม่ได้โดนกดดันไม่ได้แบบมีจังหวะอึดอัดอะไรเงี้ยผมว่าเกมนี้เราค่อนข้างจะ control เกมได้ดีเลยก็เอาอยู่เลยวันนี้นะครับแล้วก็ มีผู้เล่นอย่าง <coughs> ฟาบิโอ เวร่านะครับได้สตาร์ตตัวจริงด้วยนะครับพอผลงานก็ได้ดีแล้วก็ยิงประตูได้อีกต่างหากรวมถึงกรานิต ชาก้าก็กลับมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมนะครับอีกครั้งหนึ่งในการสตาร์ทลงสนามด้วย รวมถึงเกมนี้ก็มีโทมัสปาเต้กลับมาช่วยทีมได้นะครับก็ยกระดับเกมได้เลยเดี๋ยวยังไงมาคุยกันครับเดี๋ยวมาดูเซตตัวจริงของทั้งสองทีมก่อนนะครับมาดูของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดก่อนเลยครับผู้รักษาประตูเป็นรายาครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นรายานะครับคู่เซนเตอร์3คนมีทางด้านเอเจอร์เจนสันแล้วก็เบนมีนะครับส่วน5คนเนี่ยริมเส้นฝั่งขวาจะเป็นอิกกี้นะครับแล้วก็กลาง3คนมีดาซิวาชาวเน็ตแล้วก็เจนเซ่นนะครับทางวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเฮนรี่ขณะที่หน้าคู่เป็นอีวานโทนี่แล้วก็ทางด้านเอ็มบีโมครับแล้วก็ขณะที่อาร์เซน่อลครับมาระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นแอรอนแรมสเดลหันแบ็คขวาเป็น เบนไวท์แล้วก็คู่เซนเตอร์เป็นกาเบรียลมากันเยสกับซาลิบาแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นเทนี่ซึ่งก่อนเกมนะครับเกมนี้ทั้ง ซิเชนโก้แล้วก็โอเดกาดมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องนะครับทำให้ไม่ได้ลงสนามไปนะครับก็ไม่รู้ว่าเจ็บนานไหมแต่จากที่เสพข่าวมาน่าจะประมาณ2สัปดาห์สัปดาห์หนึ่งทั้งคู่เลยนะครับบริเวณน่องยังไงเดี๋ยวรอ เช็คอาการอัปเดตทีนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่มีข้อมูลมากในเรื่องของการบาดเจ็บขณะที่ กลางตัวรับนะครับเป็นปาเต้นะครับส่วนกลางฝั่งซ้ายเป็นชาก้ากลางฝั่งขวาก็เป็นฟาบิโอเวร่าครับได้สตาร์ตตัวจริงแทนโอเดกาดขณะที่ หน้าเป้าเป็นกาเบรียลเคซุสแล้วก็ทางด้านปีกซ้ายเป็นมาเตเลี่ปีกขวาเป็นโบโยซาก้าครับก็เริ่มเกมมานะครับอาร์เซน่อลก็เกือบมีจังหวะได้ประตูเลยจากมาเตลี่เหมือนกันในนาทีที่1กว่าๆนะครับแต่ว่ามาเตลี่ก็ไปลื่นซะนะครับก็พลาดโอกาสยิงไปจากนั้นอาร์เซน่อลก็ครองเกมอยู่ได้นานนะครับจนนาทีที่16นะครับซาลิบาก็หม่งเข้าไปจนได้นะครับก็ เป็นจังหวะที่ซาก้า ได้เปิดมุมจากฝั่งขวานะเปิดเข้ามาแล้วซาลิบาก็อยู่ช่วงเสาแรกครับ บ่งเช็ดข้ามมาข้ามผู้รักษาประตูด้วยก็ ชนเสาแล้วก็ ผู้รักษาประตูก็พยายามจะปัดออกไปแต่บอลมันเข้าเต็มๆแล้วก็เรียบร้อยไป 1-0 ก็เรียกว่าเป็นประตูที่2ของซาลิบาในฤดูกาลนี้ด้วยและแถมเจ้าตัวก็ทำแอสซิสต์ไปด้วย1ครั้งด้วยนะครับในฤดูกาลนี้ก็ถือว่า มีผลงานที่ดีเหมือนกันซาลิบาแล้วก็ซาลิบาก็วันนี้ก็ทำผลงานได้ดีมากๆเดี๋ยวตอนนั้นค่อยมาเช็คฟอร์มนักเตะนะครับแต่ว่าก็ได้ประตูอาร์เซน่อลนะครับนาทีที่16แล้วก็จากนั้นอาร์เซน่อลก็ยังทำเกมรุกมาเรื่อยนะครับนาทีที่ผ่านไป10นาทีนาที26ก็26 27เนี่ยได้ประตูเพิ่มเป็นตัวที่2นะครับจาก กาเบรียลเคซุสครับก็เป็นจังหวะที่กรานิตชาก้าครับโอ้โหเปิดลูกนี้โคตรดีเลย ลูกเปิดของกานิชาก้าตรงนี้มันแบบ พอดีเป๊ะนะครับข้ามกองหลังมาแล้วกาเบรียลเกซุสก็ take ตัวจังหวะหม่งดีมากๆตรงนี้คือ perfect มากๆครับทั้งคนเปิดคนหม่งนี่ดีมากๆก็ 2-0 ไปเรียบร้อยนะครับก็ ครึ่งแรกอาร์เซน่อลจะครองได้หมดเลยนะครับ เบรนท์ฟอร์ดมีจังหวะสวนบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ยังไม่มีจังหวะเหน่งๆเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ก่อนหมดเวลาเนี่ยมีจังหวะที่กาเบรียลมากันเยสที่ลงไปเจ็บ ต้องเรียกแพทย์สนามเข้ามานะครับจังหวะที่เจ็บน่าสุดจะเป็น ช่วง ลงมาจากเข่าหน่อยผมก็ไม่รู้มันคือตรงไหนอะ ช่วงประมาณ เหมือนถ้าดูไม่ผิดอาจจะเป็นช่วงเอ็นไขว้หน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ประมาณ สมมตินี่เข่าใช่ไหมเขาจะเจ็บประมาณช่วงตรงนี้นะครับช่วงในนี้หัวเข่าเขาจะเจ็บช่วงตรงนี้ก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันว่าเจ็บหนักไหมแต่สุดท้ายก็ ลุกขึ้นมาฝืนต่อได้แล้วก็มีภาพช้าให้ดูนะว่าเจ้าตัวเจ็บตั้งแต่ซ้อมแล้วนะครับมีการกุมๆเจ็บๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ยังฝืนลงไปเล่นได้นะครับส่วนสัมภาษณ์หลังเกมก็ยังไม่มีอะไรพูดถึงตรงนี้นะสำหรับอาร์เตต้านะครับเกี่ยวกับมากันเยสในเรื่องการบาดเจ็บ ก็สุดท้ายก็ฝืนเล่นจนจบเกมเหมือนกันกาเบรียลมากันเยสก็จบครึ่งแรกไปอาร์เซน่อลครองเกมได้ดีกว่าแล้วรูปเกมมันก็อย่างที่บอกครับมันไม่ได้กดดันไม่ได้มีอะไรที่ดูจะ เป็นที่ดูว่าเราจะไม่ชนะเลยในเกมนี้นะครับตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็ 2-0 ไปแทบจะสบายๆเลย พอเปิดครึ่งหลังมานะครับนาทีที่ 48 เท่านั้นเองอาร์เซน่อลก็ได้ประตูแบบว่าประตูที่ 3 ครับเรียกว่าปิดฝากล่องเลยปิดฝาโลงเลยนะครับก็เป็นประตูจากฟาบิโอเวร่าเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในการลงสนามนัดแรกในพรีเมียร์ลีกด้วยก็ยิงได้สวยมากๆเป็นจังหวะที่ซาก้าลุยไปทางกราบขวานะก่อนที่จะให้บอลเข้ามาตรงกลางที่ฟาบิโอเวร่านะครับแล้วก็ระยะประมาณ20กว่าหลา24ไม่25ไม่เกิน25หลาเนี่ยประมาณนี้ครับก็ ปั่นเสียบเสาแรกเข้ามาอย่างสวยงามผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟเลยครับก็เรียกว่า เป็นประตูเปิดตัวได้อย่างสุดสวยเลยของทางด้านฟาบิโอเวราก็ 3-0 ครับก็จากนั้นก็อาร์เซน่อลก็เรียกว่าจะได้ครองเกมโน่ทำสร้างสรรค์โอกาสไปเรื่อยๆนะครับก็ยังมีจังหวะที่น่าได้หลายครั้งเหมือนกันนะครับจังหวะชิ่งกันสวยอะไรเงี้ยกาเบรียลเกซุสก็อยากจะบวกประตูเพิ่มเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็ ไม่ผ่านมือรายาเหมือนกันเป็นจังหวะยิงของซาก้านะครับต่อบอลกันสวยมากแล้วก็ซาก้ายิงไปก็รายาก็เซฟมีจังหวะที่เคซุสทำชิ่งกับชาก้ามานะรายาก็ยังเซฟได้นะครับสุดท้ายก็ อาร์เซน่อลไม่สามารถจะ บวกประตูเพิ่มได้นะครับแต่ว่าช่วงท้ายเกมนะครับมีการเปลี่ยนตัวทั้ง เอ็นเคเทียโลกองก้าลงมาอะไรพวกนี้ก็ลงมามาควินยอสลงมาแล้วแต่ว่าหนึ่งที่น่าสำคัญคือที่น่าพูดถึงคือทางด้าน <coughs> เจ้าหนูครับอีธานเอ็นวาเนรี่ครับวัย 15 ปีกับ 181 วันนะครับลงสนาม ครั้งแรกของเจ้าตัวด้วยนะครับก็ลงมาในช่วงทดเจ็บนะครับลงมาแทนรู้สึกจะมาทางด้านฟาบิโอวิเอร่านะครับก็ลงมาในช่วงทดเจ็บก็ <coughs> เป็น สถิติ ทำลาย2สถิติเลยนะครับ1คือทำลายสถิติของอาร์เซน่อลเองแหละคือสถิติที่เชสฟาเบกัสทำไว้นะครับลงสนามอายุน้อยที่สุด ในวัย16ปีกับอีกกี่วันไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับ177วันหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ ทำลายสถิติของเชสฟาเบกัสไปนะครับมีผู้บรรยายมีแซวว่านะบอกว่าก่อนที่จะส่งลงสนามเนี่ยอาร์เตต้าจะโทรไปขอเชสฟาเบกัสแล้วอะไร <laughs> แล้วก็2คือก็ทำลายสถิติของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับที่อายุน้อยที่สุดลงสนามรู้สึกอีกคนนึงผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า อันนี้ก็ เป็นสถิติที่ทำลายเหมือนกันนะครับก็ทำลาย2สถิติเลยสำหรับเจ้าหนูเอ็นวาเนรี่นะครับเป็นกองกลางตัวรุกก็ยังไม่เห็นฟอร์มกันวันนี้ลงมายังไม่โดนบอลด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ลงมาประมาณช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะไม่โดนบอลเลยแต่ไม่รู้ว่าฟอร์มเป็นไงแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีการมาซ้อมกับเพื่อนน้องๆพี่ๆนะครับมีการมาซ้อมกับพี่ๆแล้วนะครับแล้วก็มีชื่อติดมาในเกมนี้แล้วก็มีโอกาสได้ลงสนามแล้วก็ทำลายสถิติไปด้วยนะครับก็ โอเคครับก็ถึงแม้ว่าจะไม่โดนบอลอะไรก็ตามนะครับแต่ผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเด็กอายุ15นะครับลองนึกถึงตัวเองตอนอายุ15ยังทำอะไรอยู่ยังซ้อมบอลอยู่สนามธรรมดายังเล่นเกมยังอะไรอยู่เลยอ่ะแต่นี่ได้ลงสนามพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่โดนบอลเนี่ย ไม่โดนบอลเลยด้วยซ้ำนะครับมีจังหวะโดนนิดหน่อยไม่ได้จับบอลไม่ได้แปบอลด้วยซ้ำในเกมนี้ของเอ็นวาเนรี่เนี่ยแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีของเด็กคนนึงเลยผมบอกเลยเพราะว่า ถึงแม้ไม่ลงสนามเนี่ย มีชื่อติดมาในมานั่งสำรองเนี่ยมันก็โอ้โหที่สุดของเด็กคนนึงแล้วนะที่ได้ลงในเวทีพรีเมียร์ลีกเพราะว่า อย่าลืมว่าการได้มาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงหรือจะไม่โดนบอลอะไรก็ตามเนี่ย ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากมันประสบการณ์ไม่เหมือนที่เราดูอยู่บนอัฒจันทร์แน่นอนนะมันอยู่ในข้างสนามอยู่กับพี่ๆเพื่อนร่วมทีมอยู่กับสตาฟโค้ชอยู่กับโค้ช manager ผู้จัดการทีมเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆการโดนอยู่ในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยเด็กได้ประสบการณ์ตรงนี้แน่นอนครับหรือแม้แต่แค่ลงไปสนามแบบนี้ไม่โดนบอลก็ตามนะครับแต่ได้รับบรรยากาศได้ซึมซับโดยได้ สัมผัส จริงๆอ่ะนั่นแหละครับมันถือเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาแน่นอนนะครับอย่างน้อยมันก็สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กคนนี้อาจจะแบบเฮ้ยมีความมุ่งมั่นมากขึ้นที่จะลงสนามมีโอกาสอะไรเงี้ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีของเอ็นวาเนรี่นะครับดาวรุ่งคนนี้ก็รอจับตาดูแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปเช็คฟอร์มอยากไปเช็คฟอร์มเหมือนกันเดี๋ยวไปลองดู ใน YouTube เอานะเดี๋ยวผมจะไปลองส่องดูว่าเป็นไงแต่ว่าเห็นว่าอยู่กองกลางตัวรุกนะครับแพรมาเตอร์สเกอร์ก็เป็นคนที่แนะนำกับไอเตต้าขึ้นมานะครับก็ เป็นเรื่องที่ดีก็จบเกมไปนะครับก็ สบายๆผมบอกเกมนี้อาร์เซน่อลชนะได้อย่างสบายๆมีหลายคนเล่นดีมากๆชาก้าก็เล่นดีแล้วก็เกมนี้มัน ผมรู้สึกว่าเกมนี้เราเล่นกันสบายอย่างที่ผมบอกแล้วก็ มัน มีการต่อบอลจังหวะสวยๆที่ไม่เห็นมานานแล้วอ่ะชิ่ง 1-2 เข้าไปอีกแม้แต่ลูกแรกของมาเตลี่ที่ลื่นก็ตามลูกนั้นก็ชิ่งกันสวยกับชาก้าโบบะเข้าไปนะครับหรือแม้แต่ลูกประตูที่ได้ประตูที่2ที่หม่งเข้ามาก็ชาก้าก็โยนสวยมากเราไม่เห็นการโยนเขาเรียกว่า early cross แบบนั้นนะครับ early cross ก็คือ ไม่ต้องไปเลี้ยงไปสุดเส้นอ่ะก็อยู่ประมาณกลางสนามไปโยนเข้าไปอย่างเงี้ยเราไม่ได้เห็นอย่างนี้จากอาร์เซน่อลบ่อยๆนะครับนี่ก็ได้เห็นหรือการชิ่ง 1-2 เข้าไปชิ่งปะปะปะอย่างลูกยิงของ เคซุสที่ไปชิ่งกับชาก้าตรงนั้นอะไรเงี้ยตรงครึ่งหลังเนี่ยที่ยิงติดลายาอะไรเงี้ยมันมีหลายครั้งที่เราเห็นในเกมนี้นะครับแล้วจริงๆผมเริ่มเห็นมากขึ้นแต่ฤดูกาลนี้แหละการชิ่งการเข้าทำอะไรมันโอเคไปหมดเลยครองเกมก็ได้หมดนะครับแล้วยิ่งการมีปาเตมาวันนี้มันแบบโอ้โหมันคนละเรื่องกับโลวังก้าจริงๆอ่ะนะครับมัน พอมีปาเตมาปาเตกล้าที่จะสวิชบอลโดนลุม3คนมีช็อตหนึ่งโดนรุม3คนกลางสนามเจ้าตัวตัวรอดได้แล้วก็โดนฟาวไปอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนจะง่ายนะครับเล่นตรงกลาง คุมจังหวะเกมเหมือนจะง่ายนะแต่มันไม่ง่ายนะครับการเอาตัวรอด หรือการออกบอลเนี่ยมีผลมากๆนะครับถ้าอย่างโลงก้าบางจังหวะโอเคได้บอลมาอาจจะแบบ ยังไม่กล้าที่จะส่งไปทางนู้นตั้งแต่ว่าส่งย้อนกลับมาให้กองหลังเนี่ยมันอาจจะทำให้เสียจังหวะแต่ขณะที่ปาเต้แบบยังกล้าที่จะพลิกแล้วให้เพื่อนได้เปรียบทำเกมลุกต่ออะไรเงี้ย มันแตกต่างชัดเจนก็ เกมนี้มันก็ เห็นชัดเจนว่าปาเต้มีความสำคัญกับทีมมากแล้วปันนี้ปาเต้ก็เล่นได้เนียนกริบมากๆนะครับก็สุดยอดไปครับจบไปอาร์เซน่อลตอนนี้ อยู่อันดับ1เหมือนเดิมนะครับเก็บได้ชัยชนะต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่า <coughs> จะไปสะดุดแพ้แมนยูก็ตามแต่มันก็7เกมเนี่ยเราก็ชนะ6นัดแพ้เพียงแค่1นัดก็มี18คะแนนนะครับแล้วเกมนี้ก็ได้ประตูบวกไปอีก3ลูกด้วยนะครับก็ถือว่ายิงเยอะเหมือนกันอาร์เซน่อลฤดูกาลนี้เสียประตูไปเพียงแค่7ลูกนะครับเฉลี่ยลูกละเกมเท่านั้นเองก็ถือว่าโอเคมากสถิตินี้แล้วก็แรมสเดลได้คลีนชีทไปด้วยในเกมนี้นะครับตอนนี้อาร์เซน่อลก็รั้งอยู่อันดับ1นะครับนำเหนือทางด้านแมนซิตี้กับสเปอร์ที่มี17คะแนนนะครับแล้วก็จะมีพักเบรกทีมชาติไปอีก2สัปดาห์ประมาณนี้นะครับก็ โอเคเลยก็ถือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรความมั่นใจต่อเนื่องก่อนที่จะไปลุยเดือนหน้านะครับเดือนตุลานี้ก็เรียกว่าอาร์เซน่อลโปรแกรมหนักมากๆนะครับก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่วันนี้เราเก็บ 3 แต้มได้แล้วก็ไม่เสียประตูด้วยก็ถือว่าน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับ ตัวนักเตะอาร์เซน่อลเองนะครับผมส่วน ในเดือนตุลาคมนะครับอาร์เซน่อล นัดแรกวันที่1เลย1ตุลาคมหลังจากพักเบรกทีมชาติมาอาร์เซน่อลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์งานหนักเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไปเตะบอลยูโรปาลีกในกลางสัปดาห์แล้วก็พอนัดต่อไปจะไปเจอกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับโอ้โหเอาเดี๋ยวผมบอก5นัดแรกก่อนแล้วกันในเดือนตุลานะครับเราจะไปเจอกับสเปอร์นะครับแล้วก็จะไปเล่นยูโรปาลีกเจอกับโบโดกลิมนะครับแล้วก็จะมาเจอกับลิเวอร์พูลนะครับเล่นในบ้านเหมือนกันนะเล่นในบ้าน3นัดติดเลยแล้วก็นัดต่อไปหลังจากลิเวอร์พูลก็จะไปเจอ โบโดกลิมอีกครั้งหนึ่งแต่เราจะไปเยือนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะไปเยือนทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดนะครับใน5นัดแรกในเดือนตุลานะครับก็ โอเคส่วนนัดที่จะเจอกับซิตี้เนี่ยก็เลื่อนไปเรียบร้อยนะครับก็จะไปหนักช่วงแรกครับจะไปที่ไปเจอสเปอร์กับลิเวอร์พูลยังไงเราต้องผ่านไปให้ได้ละกันตรงนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันละกันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลังเกมวันนี้ผมก็ เพื่อนๆมีความเห็นไงกับหลังเกมก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันผมแค่รู้สึกว่าเกมนี้ มันสบายไปหมดมันไม่ได้มีอะไรพูด มากเท่าไหร่นะครับในเรื่องของปัญหาต่างๆวันนี้มันไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่นะครับ จะมีอย่างเดียวก็ผมยังแค่ติดบูโยซาก้านิดหน่อยนะครับวันนี้เดี๋ยวค่อยมาลง detail มาเช็คฟอร์มดีกว่านะครับเดี๋ยวซาก้าเราค่อยมาพูดกันบูโยซาก้านะครับมาเช็คฟอร์มมาก่อนเลยนะครับมาดูคนแรกก่อน นะครับแอรอนแรมสเดลเกมนี้ ไม่ได้เจองานหนักเท่าไหร่เลยจังหวะที่เสียวสุดๆก็น่าจะเป็นจังหวะที่รู้สึกจะเป็น เดี๋ยวผมดูชื่อก่อน รู้สึกจะเป็น ดัมการ์ดนะครับดัมสการ์ดกองกลางของเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสยิงจังหวะนั้นจังหวะเดียวที่หลุดเดี่ยวมาแล้วแรมเซลก็เซฟได้ก็มีแค่นั้นนะครับในจังหวะของแรมเซลวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากเซฟไปแค่2ครั้งเองเกมนี้นะครับขณะที่แบ็คขวาอย่างเบนไวท์นะครับก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เจองานหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็ ทำหน้าที่ดีเกมรับเกมรุกก็ยังเกมรับก็ทำหน้าที่ดีเกมรุกก็ยัง support เพื่อนได้ดีเหมือนกัน แต่วันนี้บทบาทอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่มาต่อที่ซาลิบาครับซาลิบาก็เกมนี้มีชื่อทำประตูด้วยนะครับโอ้โหก็ กองหลังเรานี่ทำประตูได้เยอะนะฤดูกาลที่แล้วกาเบรียลมากัลเยสก็ ทำประตูได้เยอะเป็นกองหลังที่ทำประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลนี้ก็มีซาลิบามาช่วยยิงอีก <laughs> ถือเป็นเรื่องที่ดีครับที่กองหลังเราลูก set piece เนี่ยกองหลังเรามีบทบาทมากขึ้นทำประตูได้อะไรเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนก็จะหวังพึ่งแค่กาเบรียลมากัลเยสซึ่งตอนนี้มีซาลิบาขึ้นมาช่วยร่วมกลางอากาศก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆทั้งเกมรุกเกมรับเลยซึ่งหลังจากได้ประตูไปนะครับซาลิบาก็วันนี้ก็เล่นได้มาตรฐาน 6-7 นัดที่ผมดูมาซาลิบาเล่นดีทุกนัดเลยนะ ไม่ โอเคอาจจะมีพลาดนิดพลาดหน่อยบ้างนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขานิ่งเกินวัยไปหน่อย <laughs> นิ่งเกินอายุตัวเองมากๆนะครับมีตัวนี้มีจังหวะแบบล็อกหลบบังเบิ้งคือแบบเหลี่ยมอะไรของเขาดีไปหมดนะครับสำหรับซาลิบารอจับตาดูผมว่าเด็กคนนี้มีอนาคตแน่ๆนะครับตัวใหญ่ด้วยแล้วก็เล่นได้นิ่งมากๆก็เป็นอีกนัดที่เล่นได้ดีเหมือนกัน นะครับส่วนกาเบรียลมากัลเยสเกมนี้ก็มาตรฐานของเขาครับลูกกลางอากาศวันนี้ช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับมีจังหวะที่โดนเตะมุมอะไรเงี้ยโดนโยนเข้ามากาเบรียลมากัลเยสก็เก็บบอลได้หมดนะครับส่วน เรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับบริเวณหัวเข่ายังไงรอติดตามเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้ตรงนี้นะครับแต่ภาพรวมกาเบรียลมากัลเยสเล่นได้ดีมากๆส่วนคีแลนเทนี่นะครับก็เกมนี้มีโอกาสได้ลงสตาร์ทตัวจริงแทนซินเชนโกก็โอเคครับ ผมรู้สึกว่าเกมนี้เป็น เทนี่เกมเอาพูดถึงเกมรับก่อนไม่ได้เจองานหนักมากนะครับส่วนเกมรุกเขาดูมีความ วันนี้เขาดูธรรมชาติมากขึ้นผมว่าเขาไม่ได้ฝืนมากเกินไปมันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนลงมาแทนซินเชนโก้แล้วนะครับแล้วก็พยายามจะต้องเล่นเหมือนซินเชนโก้คือต้องเป็น invert เข้าไปอยู่ตรงกลางแทนบางทีมันดูฝืนๆยังเขายังวิ่งไม่ธรรมชาติแต่เกมนี้ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนจะเริ่มปรับตัวกับระบบใหม่ของอาร์เตต้าได้แล้วนะครับเริ่มมีการแบบ เข้ากลาง cross บอลไปทางนู้นอะไรเงี้ยเริ่มแบบว่า มีความธรรมชาติมากขึ้นนะครับแต่ยังไงต้องรอดูยาวๆเพราะเกมนี้อย่างที่บอกก็คือมันไม่ได้เจอความกดดันมากนะครับทำให้ <coughs> เทนี่มี space ในการวิ่งการยืนตำแหน่งอะไรเงี้ย มีเวลาคิดเยอะนะครับก็ เทนี่วันนี้ก็เล่นได้ดีนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงผมว่ารู้สึกว่าเทนี่ พอ ตอนเป็นซินเชนโก้เนี่ย พอตอนที่มันจะมีช็อตที่แบบว่ากาเบรียลมาเตลี่ชาก้าเนี่ยจะคอยต่อบอลกันแล้วมีซินเชนโก้มามันดูไหลลื่นมากๆแต่วันนี้มันจะมีจังหวะที่เทนี่ สอดขึ้นมาเล่นกับเพื่อนแล้วมันมีจังหวะที่แบบยังไม่เข้าใจกัน จังหวะเทนี่จะวิ่งเพื่อนไปจ่ายพลาดชนกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลาย 2-3 ครั้งที่แบบพลาดกันแบบเหมือนยังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ในการวิ่งของเทนี่กับชาก้าแล้วก็มาเตลี่นะในเรื่องการออกบอลการเคลื่อนที่อะไรมันยังดูแบบ นิดนึงนิดนึงแต่ว่าดีขึ้นจากหลายๆเกมที่เทนี่ ปรับการวิ่งนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเทนี่นะครับส่วนปาเต้วันนี้โอ้โหอย่างที่บอกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คือ <coughs> คนละเรื่องกับโลงก้าเลยคนละเรื่องกับเอลนีนี่เลยการคุมเกมการ เอาตัวรอดในพื้นที่แคบโดนลุม3คน2คนเอาตัวรอดได้หมดนะครับนิ่งมากๆปาเต้วันนี้ก็ทำได้ดีเนียนกริบไม่แทบจะไม่มีพลาดเลยวันนี้ปาเต้ก็ สุดยอดครับวันนี้ปาเต้กลับมาก็ชื่นใจไปได้ครับก็คิดว่าน่าจะไม่เจ็บอีกแล้วนะ <laughs> ในฤดูกาลนี้นะครับผมส่วนคนต่อไปผมยกให้เป็น Man of the Match ในเกมนี้เลยนั่นก็คือแกรนิตชาก้าคนนี้เล่นโคตรดีเกมรุกเกมรับช่วยเพื่อนได้หมดเกมรุกเข้าไปสอดไปต่อบอลทำชิ่งให้เพื่อนอะไรเงี้ยโอ้โหนี้ชาก้า support เพื่อนได้ดีมากทั้งเกมรุกเกมรับนะครับวันนี้ผมชอบชาก้ามากๆแล้วก็ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับหลังจากที่โดนถอนปลอกแขนกัปตันทีมไปซึ่ง ผมขอเท้าความนิดนึงจังหวะในช่วงนั้นเนี่ยที่ อูไนเมรี่เป็นโค้ชนะเป็นผู้จัดการทีมอาร์เซน่อลแล้ว ชาก้าเป็นกัปตันทีมแล้วก็มีดราม่าโดนโหโดนอะไรอ่ะคือจริงๆตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำช่องนะแต่ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะพูดแบบว่า ผมว่าไม่โทษชาก้าเลย ที่มันมีปัญหาเพราะว่า ผมอยากจะโทษอูไนเมรี่ไหม คือโทษชาก้าเลยคือมึงเล่นกากตอนนั้นมันกากจริงแต่ผมไม่เข้าใจอูไนเมรี่ทำไมยังฝืนเอาชาก้าลงอยู่ได้ตอนนั้นอ่ะทั้งที่ตอนนี้มีทั้งตอเรล่ามีทั้งเกวนดูซี่ที่พร้อมลงสนามเอลเนนี่อีกอะไรอย่างเงี้ย ไฮชาก้าก็ยิ่งให้ลงก็ยิ่งเล่นแย่เล่นไม่ดีก็ยังให้ลงให้ลงให้ลงจนสุดท้าย ทุกอย่างมันระเบิดนะครับก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ ผมอยากจะโทษอูไนเอเมรี่จริงๆคือไปเข็นนักเตะอยู่ได้คือคนไหนฟอร์มไม่ดีก็ให้มาพักบ้างนั่งดูตัวเองนั่งทบทวนตัวเองว่าไม่ใช่มันเข็นให้ลงอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยซึ่งก็ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกผมโทษอูไนเอเมรี่ไม่ขอโทษชาก้านะครับส่วนเรื่องเล่นกากกับโทษชาก้าแล้วแต่หมายถึงว่าเรื่องที่ทำให้มีปัญหาผมอยากโทษอูไนเอเมรี่มากกว่านี้ในมุมผมนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ แต่ว่าช่างมันอดีตผ่านไปแต่ว่าวันนี้ชาก้ากลับมาทำผลงานได้ดีผมรู้สึกว่าวันนี้เขาเล่นได้เหมือนตอนที่เขาเล่นในทีมชาติเลยชาก้าเล่นทีมชาติเล่นดีมากเกมรับเกมรุกช่วยเพื่อนจังหวะมีจังหวะ killer pass สวยๆให้เพื่อนจังหวะ direct ให้บอลแบบครึ่งสนามจ่ายบอลทะลุช่องมีให้เห็นมากบ่อยมากในฟุตบอลยูโรอะไรของเขาที่เขายูโรบอลยูโรบอลโลกอะไรเงี้ยผมก็ดูตลอดชาก้าเล่นดีมากในทีมชาตินะครับแต่ว่าพออยู่อาร์เซน่อลกับฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าชาก้ากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี มากเลยแหละวันนี้แล้วการโยนบอลการวางบอลนี้ก็ทำให้เห็นว่าโอเคเขาก็ยังมีความอันตรายอยู่ในตัวนะครับไม่ว่าจะเรื่องยิงไกลก็ตามแต่วันนี้ก็ไม่มีโอกาสยิงเท่าไหร่นะครับก็เกมนี้ผมให้ชาก้าเป็น man of the match นะครับเพื่อนๆมีความเห็นก็ลองคอมเมนต์ละกันส่วนอีกคนนึงครับฟาบิโอวิเอร่าวันนี้เป็นการประเดิมสนามนัดแรก แทนโอเดการ์ดนะครับลงสนามกับอาร์เซน่อลก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับผมก็ชื่นชอบอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนอันนี้ใน ช่วงที่เขาย้ายมาอยู่กับเรานะครับผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่เล่นบอลฉลาดมากๆถึงแม้ว่าตัวเล็กนะครับแต่ดูเกมนี้ดิเบรนท์ฟอร์ดก็เล่นหนักนะครับแต่ว่าเกมนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาเลยตัวบางมากเลยตัวเท่าผมแล้วความบางอ่ะแต่ เป็นคนที่เล่นบอลฉลาดอ่ะออกบอลง่ายไม่ยึกยักไม่ต้องมาเลี้ยงอะไรเยอะเล่นบอลฉลาดมากๆนะครับแล้วเกมนี้ก็ยิงไกลได้สวยมากๆแต่ว่าวันนี้ในมุมของผมผมแค่รู้สึกว่า <coughs> มันจะมีจังหวะจ่ายสุดท้าย killer pass จังหวะโยนจังหวะ cross เนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ในวันนี้ของฟาบิโอ วิเอร่าแต่ภาพรวมทำได้ดีการมาเชื่อมเกมการเคลื่อนที่ก็ไม่แตกต่างจากโอเดกาเลยไหลลื่นไปกับทีมได้อย่างไม่มีติดขัดเลยนะครับสำหรับฟาบิโอ วิเอร่าก็ประเดิมสนามได้ดีครับเล่นได้ยอดเยี่ยมวันนี้ฟาบิโอ วิเอร่าแล้วก็ได้1ประตูด้วยนะครับขณะที่มาเตลี่ครับวันนี้นะครับก็ อยู่ในฟอร์มมาตรฐานที่ดีของเขาอยู่แล้ววันนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรมีบทบาทกับทีมพอสมควรมีจังหวะ ต่อบอลกับเพื่อนมีจังหวะเลี้ยงลุยมีเหมือนเดิมแต่ว่าแค่วันนี้ไม่มีชื่อทำประตูแล้วก็มีชื่อแอสซิสต์นั่นเองก็โอเคครับสำหรับมาเตลี่ก็ลงสนามต่อเนื่องนะครับบอลยูโรป้าก็ยังได้ลงอยู่นะครับมาต่อที่บูโยซาก้าครับก็ ถึงแม้วันนี้เจ้าตัวจะมีชื่อ ยิงแอสซิสต์นะครับ2ลูกเลยทั้งลูกเปิดให้ซาลิบาแล้วก็ลูกจ่ายให้ฟาเบลเวรายิงไกลเนี่ยก็ ทำได้ดีแล้วก็รูปเกมเจ้าตัวก็ทำได้ดีนะครับมีส่วนร่วมกับเกมพอสมควรมีจังหวะป่วนเชื่อมบอลกับเพื่อนได้ดีแต่ว่า มันมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดก็คือผมรู้สึกว่าบูโยซาก้าด้วยการนี้ ดูคิดเยอะเกินไปครับ มันดูแบบว่า ยังไงอะ เอางี้พูดง่ายๆคือมันไม่ได้จี๊ดมันดูไม่จี๊ดจ๊าดกับเหมือน2ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วกันผมรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ รวมถึงความเข้าใจกับเพื่อนด้วยอย่างเช่น ผมยังรู้สึกว่าเขายัง ปรับตัวไม่ได้กับกาเบรียลเคซุสยังไงไม่รู้สิผมรู้สึกอย่างนั้นอ่ะมันมีจังหวะที่แบบไม่เข้าใจกันหลายเกมเหมือนกันที่เล่นกับเคซุสอย่างเงี้ย ก็ รอดูแล้วกันว่ายังไงอาจจะมีความเกรงๆกาเบรียลเคซุสหรือเปล่านี้เราก็ไม่รู้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าเขาดูไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่นะแต่ไม่ได้แย่เลยนะไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นแต่คือแค่รู้สึกแบบนั้นผมรู้สึกว่าเขายังดูเกรงๆยังดูแบบเล่นไม่เข้ากับกาเบรียลเคซุสเท่าไหร่นะครับแต่ภาพรวมก็โอเควันนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะครับได้2แอสซิสต์ด้วยนะครับก็ รอปรับตัวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ส่วน กาเบรียลเคซุสครับวันนี้โอ้โหก็ยิง1ประตูด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกม เหมือนเดิมเลยทุกนัดก็คือมีส่วนร่วมเกมตลอดนะครับจะมีนัดที่เล่นไม่ค่อยดีคือนัดที่เจอแมนยูเขาโดนประกบปิดแน่นเลยหรือนัดแรกที่เจอกับเลสเตอร์ก็เล่นไม่ค่อยดีแต่ที่เหลือเล่นดีหมดเลยผมชอบกาเบรียลเกซุสมากๆสามารถลงมาล้วงบอลออกซ้ายออกขวาคือทำอะไรได้หลากหลายมากๆนี่คือแบบกองหน้าที่ตามหาจริงๆอ่ะนะครับก็ สุดยอดนะครับแล้วลูกยิงวันนี้ก็โอ้โหทำได้ดีหม่งสวยมากๆแล้วก็ชมคนเปิดด้วยแหละแต่ว่ากาเบรียลเกซุสก็หม่งได้ดีมากๆถึงแม้เป็นคนตัวเล็กนะแต่ลูกเล่นลูกกลางอากาศได้ดีมากๆนะครับเพราะผมเคยไปดูไฮไลท์ที่เจอกับที่เขาอยู่แมนซีไฮไลท์ยิงประตูเนี่ยโอ้โหก็ได้ยิงจากลูกกลางอากาศบ่อยครั้งลูกหม่งลูกอะไรเงี้ยทำได้ดีมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องเลยคนหนึ่งนะครับวันฤดูกาลนี้ก็หม่งไปแล้ว2ประตูนะครับแล้วก็อีก2ลูกก็ยิงจาก เท้าขวาลูกนึงเท้าซ้ายลูกนึงด้วยนะครับก็ครบเครื่องซ้ายขวาหม่งอะไรได้หมดเลยก็ โคตรชอบอ่ะคำเดียวเลยกับแม่คือผมชอบมากๆนะครับแล้วก็ attitude ของเขาด้วยผมชอบอ่ะ มันมีหลายครั้งที่ NKT ลงมานะครับเจ้าตัวก็ ออกซ้ายออกมาเล่นริมเส้นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรผมรู้สึกว่ามันดีอ่ะเขาไม่ได้งองแงเฮ้ยกูจะต้องยืนหน้า NKT ไปออกซ้ายนู่นไปเล่นปีกนู่นไปอะไรเงี้ยไม่มีนะครับเจ้าตัวทำให้บรรยากาศทุกอย่างมันดี attitude อะไรเขาดีหมดนะครับก็ขอให้ดีต่อเนื่องแล้วกันสำหรับกาเบรียลเคซุสนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่น่าปรับปรุงนิดนึงเจ้าตัว โดนใบเหลืองบ่อยเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะโดนใบเหลืองไม่กี่ใบแล้วผมขอเช็คก่อน ฤดูกาลนี้กาเบรียลเคซุสโดนใบเหลืองไปแล้ว4ใบนะครับจาก7เกมที่ผ่านมาโอ้โดนเยอะเหมือนกันซึ่งจะโดนใบเหลืองใบหนึ่งโดนแบน1นัดแน่นอนนะครับก็อย่าโดนเหลืองบ่อยแล้วกันอย่างวันนี้ก็ไปโดนเหลืองง่ายๆนะครับเป็นจังหวะที่ไปตัดเกมใส่อิกกี้กลางสนามนะผู้แล้วเป็นฟาวล์ครั้งแรกด้วยนะผู้ตัดสินให้ก็ให้ใบเหลืองไปเลยหรือมีจังหวะที่แบบไปปะทะกับเขาไปจังหวะที่แบบไปปะทะอารมณ์กันอะไรเงี้ยก็ไปเสียใบเหลืองแบบอย่างนั้นซะบ่อยนะครับ หนึ่งเรื่องที่อยากจะพูดคือแกรนิต ชาก้าแม่งตลกตรงไหนรู้ป่ะคือวันนี้เล่นดีจัดเลยเกมรุกเกมรับเล่นดีจัดแต่แม่งยังคง character เดิมคือแบบว่า ไปเสียใบเหลืองแบบ ไปเสียใบเหลืองแบบ ใช้คำนี้ไปเสียใบเหลืองแบบโง่ๆอีกแล้วไปแบบไปเป็นลูกที่จังหวะที่เรานำไปแล้ว 3-0 นะมั้งนะครับแล้วเราได้เตะมุมเราได้เตะมุมแล้วลาย่าเนี่ยคว้าบอลได้แล้วพอลาย่าพยายามจะเล่นเกมเร็วเจ้าตัวก็ไปวิ่งขวางจนลาย่าเตะพลาดแล้วสุดท้ายตัวเองโดนใบเหลืองแบบ what ไม่น่าโดนอะไรอย่างเงี้ย ตลกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ค่อยๆ ผมว่าชาก้าเนี่ยปรับเรื่องตรงนี้นิดหน่อยนะครับเรื่องแบบว่าใจร้อนเรื่องแบบอะไรเงี้ยลด การเสียฟาวล์การใบเหลืองไปเนี่ยจะดีมากแต่วันนี้ก็โอเคอันนี้เอามาแซวเล่นเฉยๆนะครับว่าเขายังแบบว่ายังคือสัตว์เสียใบเหลืองอีก <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเช็คฟอร์มก็วันนี้ผมจะพูดวุ่นเวอร์หน่อยก็เพราะว่า happy มากถ้าเพื่อนๆมีความเห็นกับรูปเกมนะครับหรือว่า ฟอร์มนักเตะแต่ละคนยังไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันละกันนะครับส่วนพวกตัวสำรองที่ลงมาวันนี้ผมก็ขอไม่ได้พูดถึงเพราะว่าลงมาก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากโทมิโยสึลงมาก็ ไม่ได้มีอะไรแย่นะเด็กๆที่ลงมาก็ไม่ได้ลงมาท้ายเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรละนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ <coughs> การเช็คฟอร์มแล้วก็พูดคุยในวันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็รอลุ้นหน้าต่อไปช่วงพักเบรกจากนี้ผมก็จะคอยอัปเดตข่าวสารให้แล้วกันหรือว่าไหนอาจจะไลฟ์มาพูดคุยหรืออัดคลิปคุยเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงรอที่สำคัญผมว่าพักเบรกที่เราต้องลุ้นที่สุดคือข่าวอาการบาดเจ็บต้องดูว่า ใครจะหายกลับมาเมื่อไหร่จะมีใครเจ็บเพิ่มไหมเนี่ยเดี๋ยวผมคอยอัปเดตให้แล้วกันก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยก็ฝากพวกเราด้วยครับ Trap Football ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ามีความสุขมากนัดหน้าเจอสเปอร์เต็มที่สวัสดีครับ จ่าฝูงหนาวโว้ย